สวัสดีครับ พบแอบแซ่บ Channel ครับ มื้อนี้มีน่องไก่งามๆมาเลยครับนี่ เราจะมาเฮ็ดไก่ตุ๋นสมุนไพรจีนครับนี่ ชุดสมุนไพรตุ๋นไก่ครับ สมุนไพรจีนตุ๋นไก่ อืม ใส่ชุดหนึ่งเลยครับ แล้วก็จะมีเห็ดหอม แล้วก็พริกไทยครับ ครับ เราไปตุ๋นกันเลยดีกว่าครับ เมนูนี้ต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ แต่รับรองนี่แซ่บแน่นอนครับ ตุ๋นกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนี่ล้างก่อนครับ ล้างเครื่องตุ๋นยาจีนเราก่อน อืม ล้างแล้วเอาไปใส่หม้อดีกว่าครับ มา น้ำเดือดแล้ว ใส่ไก่ลงไปก่อนเลยครับ เลี้ยงไก่ก่อน ต่อไปก็ตามด้วยเครื่องยาจีนเราล้างให้สะอาดก่อนครับ หาซื้อนำเซเว่น โลตัสมีหมดเลยครับ บ่ต้องห่วงครับ หาง่ายมาก นำร้านขายของเลาะบ้านก็มี ชุดตุ๋นยาจีนนะครับ แล้วก็พริกไทยเม็ดทุบหยาบหยาบครับ แล้วก็เห็ดหอม ซอสฝาเขียวครับ ปรุงรสก่อน ซีอิ๊วขาว แล้วก็รสดีนิดนึง อืม ขอให้มันเดือดแล้วเราค่อยมาซิมรส รสชาติต่อ ขอให้มันเดือดแล้วค่อยมาซิมรสชาติต่อครับ อืม ปิดฝาครับ ชึบ ตุ๋นไฟอ่อนอ่อนไปเรื่อยเรื่อยครับ มาครับ มาเบิ่งกันดีกว่า ผ่านมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ฟ้าบ อืม โอ้โห กลิ่นหอมมาเชียว เบิ่งไก่เราก่อน อ่า เดี๋ยวตุ๋นต่ออีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราซิมน้ำก่อนว่าขาดอิหยัง อืม เดี๋ยวใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่งก่อน ใส่เกลือก่อน ใส่ส่ำนี้พอ กลมกล่อมแล้ว ต่อไปก็ตุ๋นให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อ ให้เนื้อมันนุ่มกว่านี้ก่อนครับ ตุ๋นอีกต่ออีกครึ่งชั่วโมงครับ ตุ๋นไฟอ่อนอ่อนครับ มาเบิ่งกันต่อครับ อ่าครับ เสร็จแล้ว ชั่วโมงหนึ่งพอดี เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน ให้มันระอุจักหน่อยก่อนบัดทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปซิมกันครับ มาครับ มาซิมกันดีกว่า เบิ่ง โอ้ หอมครับ หอม โอ้ สุดยอดครับ ได้ความหวานออกมาพร้อม หอมเครื่องเทศจีนนี่แหละ ซิมเห็ดหอมต่อ กินกับข้าวจ้าวครับ หอมคำใหญ่ใหญ่เลยครับ อืม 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 เห็ดหอมอย่างแซ่บครับ น้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดหอมเบิ่งครับ ชุ่มน้ำมาเลยครับ มีเครื่องยาจีนนะ ลองซิมเบิ่งก่อนผมก็ได้ อืม รส รสชาติคล้ายคล้ายกับหัว หัวมันเลยครับ มันออกมันมันกรอบกรอบครับ อืม คือกับฮากไม้ฮากมันเนี่ยครับ ไปเราซิมตอนไก่เลย รับรองว่านุ่ม อืม โอ้ เปื่อยหลุดเลยครับ อืม โอ้ น้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อไก่แซ่บมากครับ โอ้ หอมยาจีน หอมสมุนไพรจีนเลย ซิมเม็ดแดงแดงนี่ก่อนนะ นี่นี่เกากี้ครับ หน่วยจะออกส้มๆนะครับ อืม อืม แซ่บมาก อ่า เป็นเมนูเฮ็ดง่ายง่ายครับ หั้ง แต่หั้งต้องใช้เวลา รับรองแซ่บครับ อืม ร่อนหมดกระดูก นุ่มแรง ตุ๋นชั่วโมงหนึ่งอะ น้ำซุปก็สุดยอด มันจะมีความเผ็ดปลายลิ้นของพริกไทยนำครับ แล้วเราใส่พริกไทยลงไป มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวออกนิด เปรี้ยวหน่อยหน่อย ซ่อนเปรี้ยวอยู่ในความ ความหวานกับความเค็มครับ โอ้ อย่างแซ่บ เว้าบ่ถูกเลย อืม อืม เจริญอาหารอีหลี กินข้าวแซ่บ อ้อ อ่า แบ่งหมากิน
มั่ว
อื้อหือ กินไก่มันต้องใช้มือครับ เห็ดหอม อ๋อ อืม อืม เกลี้ยงครับ เกลี้ยง ถ้ามักคลิปนี้ฝากกด Subscribe ช่องแอบแซ่บด้วยนะครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย